สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ วันนี้มีโอกาสได้มาอบรมโครงการชุมชนสีเขียวค่ะ ที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านหัวอ่าวนะคะ โดยมีผู้ใหญ่ชายาปานเจริญเป็นวิทยากรค่ะ
เราไม่ผ่านความร้อนมันก็จะไม่ไม่เกิดความเหนียว แต่ถ้าเราผ่านความร้อนปุ๊บเนี่ยมันเหนียว
เคี่ยวแบบทำทำถุงแล้วนะ
อ่าทำถ่านเหมือนกันถ่านก็ต้องเคี่ยว
อืม
แล้วถ่านที่จะปั้นก้อนอ่ะ ถ้าเคี่ยวก่อนแล้วมาผสมเนี่ยมันจะเหนียวแน่น ทน อันนี้คือการลอง
นี่ฝนมัน ฝนมันตั้งเขียวเขียว
อันนี้เราไม่เห็นนะ เราเห็นได้ว่าไอ้นี่อย่างเดียวใหญ่เท้าเนี่ยใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแล้วเราจะปลูกเมื่อพอมันใหญ่ปุ๊บเนี่ยในนี้มันจะทนไม่ไหวแล้ว เราจะต้อง
มันต้องย้ายอีก
ย้ายลงไปลงดินเลยทีนี้
แต่นี้ไม่ต้องขุดไม่ต้อง
อ่า
นี่นะยกไปทั้งกระถางเลย
ตั้งลงตั้งลงไปทั้งนั้นเลย
พอดีเลยเนี่ย
อย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้
ไม่ว่า
อยู่โครงการเรียบร้อยแล้ว ก็คือชุมชนสีเขียว สีเขียวคืออะไรก็คือ คือการปลูกต้นไม้ไม่ว่าจะมะเขือหรือต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ย เราก็สามารถทำได้ เพราะโครงการนี้มันต่อยอดได้ เพราะโครงการชุมชนสีเขียวเนี่ยมันทำกันอยู่แล้ว แต่เราทำให้มีมาตรฐานเพิ่มขึ้น เราช่วยกันดูแลทนุบำรุง อย่างนั้นว่าพวกเราสุขภาพดีใช้ได้นะสิ่งแวดล้อมดีของตำบลบางช้าง เราทั้งตำบลเลยเพราะว่า ภาพรวมของตำบลเนี่ยแน่นอนกว่าในหมู่บ้าน เพราะว่าเราทำภาพรวมเนี่ยจะได้ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม
ใช่ถูกต้อง
อ่ะนะเข้าใจกันนะ
เข้าใจครับเป็นที่เข้าใจ
อ่ะ
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
อ้าวโอเค